มันเริ่มเป็นสัญญาณสิ่งบอกเหตุแล้ว ว่ายุทธการป่าล้อมเมืองเนี่ยมันจะเริ่มกระชับไปที่จะไปถึงเมืองหลวงได้ อำเภอหลักของพม่าประมาณสามร้อยอำเภอเนี่ยมันถูกกองกำลังของฝ่ายชาติพันธุ์เนี่ยเข้าไปยึดและกำกับได้แล้วเนี่ยซึ่งถือว่าเป็นประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันเริ่มสะท้อนให้เห็นและเกิดการตั้งคำถามว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยกองกำลังฝ่ายทหารรัฐบาลพม่าเนี่ยที่ว่ามีถึงประมาณ สองสาม แสนคน สามสี่ แสนคนเนี่ย เอ๊ะจริงๆมันใช่หรือไม่ บทสรุปก็คือว่าตอนเหนือตอนซ้ายตอนขวาเนี่ยพม่าถูกปิดหมด เพราะเราต้องยอมรับว่ากลุ่มหลักชาติพันธุ์เจ็ดกลุ่มเนี่ยสานสัมพันธ์ได้อย่างลงตัวเลยฉะนั้นถ้าเกิดได้ชัยชนะจากการยุทธอันเนี้ย เขาก็ไม่ไปก้าวก่ายกันอยู่แล้วแต่จะตอนเนี้ยผนึกกำลังให้สู่ชัยชนะจากรัฐบาลเผด็จการทหารให้ได้ ตอนนี้ถ้าเราดูจากภาพทางยุทธการเนี่ยเห็นชัดเลยครับว่ามันเป็นยุทธการที่ใช้คือป่าล้อมเมือง ถ้าอธิบายภาพง่ายๆโดยไม่มีแผนที่เนี่ยมันจะเห็นชัดว่า พม่านะครับไม่ว่าตอนเหนือที่ติดกับจีนฝั่งขวามือตะวันออกที่มาติดกับฝั่งไทยฝั่งซ้ายมือที่ติดกับทั้งอ่าวเบงกอลอะไรก็ตามเนี่ยนะครับมันชี้ชัดให้เห็นเลยว่าและจากข่าวสารเนี่ย จากเขาเรียกอำเภอหลักของพม่าประมาณสามร้อยอำเภอเนี่ยมันถูกกองกำลังของฝ่ายชาติพันธุ์เนี่ยสามารถเข้าไปยึดและกำกับได้แล้วเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยสามสิบกว่าแล้วถือว่าเป็นประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และตรงเนี้ยมันเริ่มสะท้อนให้เห็นและเกิดการตั้งคำถามของ การข่าวของทั้งต่างประเทศว่าเอ๊ะ จริงๆแล้วเนี่ยกองกำลังฝ่ายทหารของรัฐบาลพม่าเนี่ยที่ว่ามีถึงประมาณ สามสี่ แสนคนเนี่ยเอ๊ะจริงๆมันใช่หรือไม่เพราะว่าการที่เสียพื้นที่ไประดับเนี้ยมันสะท้อนว่ากองกำลังเนี่ยไม่น่าจะมีปริมาณที่ว่าไว้แล้วดีไม่ดีเนี่ยอาจจะมีเพียงครึ่งเดียวนะครับ จากว่ามี สามแสนเนี่ยอาจจะมีประมาณแค่แสนห้า และขณะเดียวกันจากแสนห้าเนี่ยถ้าลึกลงไปเนี่ยจะเป็นกองกำลังทหารปฏิบัติการเนี่ยมันอาจจะเหลือแค่ครึ่งเดียวคือ เจ็ดแปด หมื่นเท่านั้นเอง มันทำให้ถึงเกิดการเพลี่ยงพล้ำที่ถูกคำถามถามว่าเอ๊ะตอนนี้มันเป็นยุทธการของฝ่ายกองกำลังชาติพันธุ์ใช่ไหม ที่ใช้ป่าล้อมเมืองอันนี้เราเห็นชัดเลยครับเพราะว่า จากตอนเหนือตะวันออกตะวันตกต่างๆก็ตามเนี่ยเริ่มกระชับเข้ามานะฮะตอนเหนือนี่ชัดเจนไอ้กองกำลังพันธมิตรฝ่ายเหนือบวกพันธมิตรสามพลดลภาพเนี่ยก็ขยับตรงรัฐฉานเนี่ยที่ไปติดกับจีนมณฑลยูนานทางสายคุนหมิงลงมาเนี่ยนะครับตรงเนี้ยเห็นชัดแล้วว่าแทบจะยึดได้เบ็ดเสร็จเลยเพราะว่าไอ้ช่องทางการค้าเนี่ยซึ่งเป็นช่องทำมาหากินซึ่งจริงๆเนี่ยถือว่าเป็นช่องรายได้ของรัฐบาลพม่าในภาวะวิกฤตการณ์นี้เลยนะครับเพราะว่าพม่าเนี่ยก็ต้องการเงินสดเพื่อจะต้องมาใช้จ่ายในการสู้รบ ซึ่งตรงเนี้ยไอ้ช่องทางเนี้ยก็ปรากฏว่ากองกำลังชาติพันธุ์เนี่ยไปยึดได้แล้ว มันก็สะท้อนให้เห็นว่า ตอนนี้การส่งกำลังบำรุงของพม่าต่างๆเนี่ยจะเริ่มมีปัญหา และไอ้ส่วนที่มาติดทางฝ่ายไทยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรัฐคยาหรือกะเหรี่ยงอะไรก็ตามเนี่ยก็ชัดเจน อ้าวแล้วมาทางซ้ายทางยะไข่ทางอารากันก็ชัดเจนแล้วก็กระชับมาเรื่อยย่างกุ้งก็มีปัญหาอีกเพราะว่าเป็นส่วนที่ติดทะเลส่วนที่ติดทางบกก็กลายเป็นว่ากองกำลังใกล้เข้ามาแต่เพียงแต่ค่อยๆจะขยับเลื่อนจากย่างกุ้งขึ้นไปทางเหนือเนี่ยเพื่อจะไปเนปิดอว์แต่ถามว่าจะถึงขั้นส่งกองกำลังเข้าไปยึดแล้วตอนนี้จากฐานการข่าวก็เริ่มเห็นชัดว่ารัฐบาลพม่าเนี่ยเริ่มถอนทหารในจากพื้นที่ที่สูญเสียการควบคุมเนี่ยให้ถอยกลับไปที่เมืองหลวงเพื่อไปรักษาเมืองหลวงก็เป็นหลักหมื่นฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันจะเริ่มเห็นว่าฝ่ายกองกำลังชาติพันธุ์เนี่ยใช้ยุทธการนี้จริงนะครับปิดล้อมเข้าไป แล้วจะใช้กองกำลังบุกแบบโจมตียึดเมืองหลวงเลยไหมในชั้นเนี้ยคงใช้ทางยุทธการค่อยๆปิดล้อมพอมันปิดล้อมสกัดกั้นทุกด้านได้มันก็เหมือนไม่ต้องไปใช้กำลังยึดแต่เพราะเมืองหลวงมันก็ จะไม่สามารถดำรงสภาพได้ โอ้มันผสมผสานกันเลยเพราะจริงๆเนี่ยตอนที่รัฐบาลองซานซูจีเป็นรัฐบาลอยู่เนี่ยแน่นอนชาติพันธุ์ก็ไม่ได้เป็นเนื้อเดียวกับรัฐบาลองซานนะครับแต่พอรัฐบาลทหารเข้ามายึดอำนาจปั๊บเนี่ยมันเลยเป็นแรงส่งไปให้เขาจับมือกันแล้วก็บวกไอกองกำลัง พี ดี เอฟ ที่เป็นกองกำลังทหารภาคประชาชนขององซานเนี่ยถูกยึดอำนาจก็เลยมาประสานสัมพันธ์ร่วมมือกันเลยเพราะว่าจริงๆเราต้องยอมรับว่าฝ่ายชาติพันธุ์เนี่ย ลึกๆเนี่ย เขาต้องการในเรื่องเป็นเสรีภาพในพื้นที่ของเขาส่วนเหตุผลอื่นมันไม่ใช่เป็นเหตุผลหลัก เหตุผลหลักจริงๆลึกๆเนี่ยแหละเขาก็มีความประสงค์ที่จะแยกอยากจะได้พื้นที่ของเขาสถานการณ์พม่าเกิดเป็นอย่างนั้นมีการมายึดอำนาจของรัฐบาลองซานเขาก็เลยใช้เป็นเหตุผลหนึ่งด้วยว่ามาโค่นรัฐบาลเผด็จการเลยไปเข้าทางเลยแล้วก็แน่นอนครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ไปผสมผสานกับที่จีนประสงค์ให้รัฐบาลพม่าเนี่ยปราบจีนเทาพวกอาชญากรรมไซเบอร์พนันออนไลน์ต่างๆแต่รัฐบาลพม่าเนี่ยก็ไม่หนักหน่วงที่ไม่หนักหน่วงเนี่ยก็คงปฏิเสธไม่ได้เพราะมันมีผลประโยชน์รายได้ให้กับทางรัฐบาลและทางผู้นำตอนนี้พอเกิดสถานการณ์แบบนี้ที่เผชิญหน้ากับกองกำลังของชาติพันธุ์ฝ่ายจีนก็เลยใช้บริการชาติพันธุ์ซะด้วยเลย เพื่อไปจัดการจีนสีเทาออนไลน์ไปด้วยเลยในขณะเดียวกันถ้าถามว่าจีนจะเข้ามารุกและเข้ามาไหมจีนจะมีความระมัดระวังเหตุผลเพราะอะไรครับเพราะว่าในพื้นที่เนี่ยกับทรัพยากรของพม่าที่จีนจะต้องได้ประโยชน์เนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่อน้ำมันท่อก๊าซที่ผ่านจากเบงกอลผ่านลัดฉานเข้าไปจีนมณฑลยูนานเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยถ้าเกิดกองกำลังชาติพันธุ์เนี่ยไปทำอะไรขึ้นมาไอ้พลังงานเหล่านี้ก็ไม่เข้าไปจีนจีนก็เดือดร้อนอีก มันก็ต้องสองหน้า ก็มีท่าทีกับทั้งสองปีกแต่ด้วยความเป็นยักษ์ใหญ่อะก็ไม่มีใครอยากไปต่อกรแต่แสวงประโยชน์ร่วมกันหมดแต่การแสวงประโยชน์ตรงนี้ ที่โชคร้ายเนี่ยคือฝ่ายรัฐบาลพม่ารัฐบาลเผด็จการเพราะว่ามันไปสมประโยชน์กับชนกลุ่มน้อยและสมประโยชน์กับรัฐบาลจีนที่ต้องการปราบแก๊งโจรสีเทา เพราะทำไมเขาต้องปราบเพราะว่า แก๊งเหล่านี้เริ่มส่งผลสร้างภาพลักษณ์ในเชิงลบให้กับรัฐบาลจีนฉะนั้นพอจะไปลงทุนที่ไหนเนี่ยคนเลยจะมีความรู้สึกว่าถ้าจีนไปลงทุนแล้วเดี๋ยวมันจะมีพวกสีเทาเนี่ยตามเข้ามา แม้กระทั่งตอนนี้ที่ไทยก็กำลังเกิดปัญหา และขณะเดียวกันเนี่ยถามว่าจีนให้ความสำคัญเรื่องความมั่นคงในทุกมิติไหมให้ไม่ว่าทางการทหารมีความร่วมมือต่างๆแต่ที่สำคัญที่สุดทางการทหารกลับเบากว่าเรื่องความมั่นคงทางเศรษฐกิจไปแล้ว เพราะจีนต้องการขยายการลงทุนไปทุกภูมิภาคฉะนั้นตรงนี้จีนก็จะตระหนักในเรื่องทางเศรษฐกิจมากกว่าเรื่องทางทหารไอเหตุตรงนี้มันเลยไปเอื้อให้ กองกำลังชาติพันธุ์เนี่ยมีความแข็งแกร่งขึ้น เป็นเป็นการริดรอนในการยุทธทางทหารน่ะ ถ้าผู้นำไม่ว่าในส่วนไหนกองกำลังหลักทางฝ่ายทหารเนี่ยของฝ่ายรัฐบาล มีการสามารถถูกสังหารได้เนี่ย ทำให้ขวัญกำลังใจในพื้นที่นั้นเนี่ยมันเสียไปแน่นอนแล้วตอนนี้เราเริ่มเห็นชัดเลยเพราะว่ากองกำลังชาติพันธุ์เนี่ยเขาถือว่าตอนเหนือเนี่ยเขาค่อนข้างใกล้เบ็ดเสร็จแล้วไอ้ตะวันออกที่มาติดชายแดนกับไทยทั้งต่างต่างๆเนี่ยพื้นที่ภูมิศาสตร์ของเขาเนี่ยมันก็เป็นของเขามาตลอดที่รัฐบาลพม่าเนี่ยไม่เคยไปยึดได้เลยมีแต่การปฏิบัติการทหารจัดการให้สงบเรียบร้อยแต่ก็ไม่สามารถยึดได้ก็เพียงแต่ว่าไปจัดการและจากนั้นก็ต้องถอยกลับที่ตั้งอยู่ดีฉะนั้นที่ตั้งของชนกลุ่มน้อยทางรัฐคยารัฐกะเหรี่ยงนั้นเขาก็ยังอยู่เขาตามเดิมแล้วตอนนี้พอมาย่างกุ้งปุ๊บเนี่ยมันเริ่มจากเหนือ ขวาซ้ายตอนนี้มันกลายเป็นล่างด้วยละ และจากล่างมันจะขยับขยับขยับขึ้นไป ในที่สุดแล้วเนี่ยมันก็กลายเป็นว่า
ค่ะ
ไอ้เนปิดอร์เนี่ยมันก็อยู่ตรงกลางก็ถูกทั้งบนทั้งล่างทั้งซ้ายทั้งขวาแต่ตอนนี้เท่ากับบั่นทอนกำลังใจกำลังรบ ของฝ่ายรัฐบาลพม่าแล้วที่ผ่านมาเราจะเห็นเนี่ยผู้นำหน่วยทางทหารในระดับพื้นที่ปฏิบัติการเนี่ยก็โดนสังหารเยอะที่มันถึงทำให้เกิดการแตกทัพ แล้วตอนนี้การปฏิบัติการของเขาเนี่ยเราจะเห็นชัดเลยเขาจะใช้ลักษณะการแทรกซึมคล้ายกองโจรสิ่งที่สำคัญแสดงว่าการข่าวเขาใช้ได้ เขาจะรู้ว่าให้ผู้ใครเป็นผู้นำมันอยู่ตรงไหนอะไรอย่างไรเนี่ยเนี่ยแหละครับแล้วตรงเนี้ยมันเริ่มเป็นสัญญาณสิ่งบอกเหตุแล้ว
อืม
ว่ายุทธการป่าล้อมเมืองเนี่ยมันจะเริ่มกระชับไปกระชับไปกระชับไปที่จะไปถึงเมืองหลวงได้ครับผมครับ อันนี้ใช่เลยฮะ สานสัมพันธ์ได้อย่างลงตัวเลยเพราะเราต้องยอมรับว่ากลุ่มหลักชาติพันธุ์เจ็ดกลุ่มเนี่ยเขามีพื้นที่การครอบครองเขาอยู่แล้ว ฉะนั้นถ้าเกิดได้ชัยชนะจากการยุทธอันเนี้ย เขาก็ไม่ไปก้าวก่ายกันอยู่แล้วฉะนั้นเขาจะไม่เกิดปัญหาของการมาแย่งกัน เพียงแต่ลงตัวขอให้ชัยชนะได้อำนาจรัฐรัฐบาลกลางแล้วมาสถาปนาเป็นสหพันธรัฐสมาพันธรัฐอะไรก็ว่ากันไปซึ่งมันจะเป็นพื้นที่ใครพื้นที่มัน แล้วไอ้พื้นที่ตรงกลางเนี่ยมันก็อาจจะกลับไป พี ดี เอฟ กลายพันธุ์กลับมาเป็นรัฐบาลกลางแบบที่รัฐบาลองซานซูจีเป็นอยู่ก็เป็นไปได้ฉะนั้นมันมีโอกาสเป็นอย่างนี้เลยเพราะความลงตัวเนี่ยมันจะไม่เกิดการไปอะไรนะเบียดเบียนซึ่งกันและกันแต่จะตอนนี้ผนึกกำลังให้สู่ชัยชนะจากรัฐบาลเผด็จการทหารให้ได้จากนั้นค่อยเป็นเรื่องกระบวนการของการมาตกลงและในเรื่องของพื้นที่เพียงแต่ตอนนี้มาร่วมสานสัมพันธ์ในการเข้ามายึด อำนาจกับรัฐบาลกลาง